วันนี้ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Bus Simulator Ultimate นะครับผม รถบัสที่เราจะขับวันนี้ก็จะเป็น รถบัสขนาดเล็กเนาะ ที่แรกว่าจะเริ่มวันเสาร์แล้ว แต่คิดไปคิดมาแล้ววันนี้ดีกว่า เพราะไหนๆก็โหลดมาแล้วนะ นี่ เรามาขับกันเลยครับทุกคน แต่ก่อนอื่นนะ ขอตั้งค่านี้ ขอทำนี้ก่อน นี่อาหารก็จำเป็นนะ ขอนี้ก่อน อาหารแล้วก็ กันนะ เป็นน้ำเป็น พวกนี้ละกัน ฮอทดอก กาแฟ เอาประมาณนี้กันละกัน แล้วก็ ไปแล้วครับทุกคนเราก็จะขายตั๋วเนาะ ว่าจะมีคนซื้อมาหรือเปล่า เกมนี้แบบว่า สมจริงมากเลยนะ แต่มันก็ยังสู้ Bus Simulator อินโดนีเซียไม่ได้แต่คือแปลว่าประกอบอะไรเขาดูแบบว่าดีดูดีกว่าเนาะ มีว่าการต้อนรับเลยเนาะแต่ว่าไม่ต้องจอดข้างทางให้เสียเวลา แล้วก็มันไม่ต้องโหลดแบบเหมือน Bus Simulator อินโดนีเซีย มันขึ้น 25 คนเอง ถือว่ายังได้อยู่ ตอนนี้ผมยังเล่นก่อนที่จะถ่ายวิดีโออะ คนแบบว่าอัดแน่นเต็มรถเลยแต่นี้น้อยนะ ก็ถือว่ามากเหมือนกันนะ นี่ โอ้ อันดับแรกเลยนะครับ แต่แป๊บนึงนะ โอเคครับ โอเค แล้วก็จะมา เล่นกันเลย โอเค ก่อนอื่นเลยเปิดกระจกหลัง แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ รถบัสของเราก็เป็นรถบัสขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวย้ายที่นั่งก่อน นี่โอเค แปลว่าเกมดีมากเลยนะครับ องค์ประกอบอะไรเขาดูสวยมากเนาะ ผมไปดูในหน้าปกเกมมาสวยมาก เราจะเดินทางจากซันต้าที่ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ไม่ได้ดูแมปขออภัยด้วยนะ ต้องจอดให้ตรงนะผู้โดยสารถึงจะขึ้น คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ นี่เพื่อนเรา ลงไปด้วยของจริง เพื่อนของจริงเขาไม่ลงหรอก โอ้หล่นอีกแล้ว ทำไมคลิปทุกวันมันต้องมีของหล่นบ้างอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ของจริงเขาไม่ ลงหรอกนะ แต่มันก็ลงก็ไม่รู้ เนี่ยมีเปิดไฟด้วย เปิดแล้วกัน เพราะมันจะค่ำแล้ว เปิดไฟในรถกดตรงไหนอะไม่รู้เหมือนกัน โอ้ฝนตก ฝนตก เปิดอันนี้ โอเค รถไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วไปมองเลยตรงนั้นแล้ว โอเครถไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคเราออกเดินทางกันได้แล้วนะ มันไม่ตอบกลับมาเลย โอเค ถอยเร็วแบบนี้อย่าไปทำตามนะครับอย่าไปถอยเร็วแบบนี้โดยเด็ดขาดนะ ผมชอบเกมนี้มากเลยอะ มีแบบว่าระบบเปิดวิทยุเปิด วิทยุเปิดเพลงให้ผู้โดยสารฟังด้วยผมก็เคยฟังแล้วนะมันเป็นเพลงแรปเนาะ แต่ผมจะไม่เปิดแล้วกันเพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงของคนอื่นเขาเนาะ ติดลิขสิทธิ์นี่คือเป็นเรื่องเลย ผมจะไม่เปิดแล้วกัน ยังดีที่มันปิดได้ มันเปิดโหมดออนไลน์ตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ที่จริงมันเปิดได้นะทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่ากดเปิดตรงไหน ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้อะครับ แน่ วันนี้เดี๋ยวตามสัญญาไว้นะครับตามสัญญาพรุ่งนี้ผมจะเปิดให้ทุกคนคอมเมนต์ให้หมด คอมเมนต์เลยก็ได้ แล้วก็ให้ทุกคนคอมเมนต์นะคะแต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกไม่บังคับ ทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ คุณว่าอยากให้ผมเล่นเลยต่อเนาะ เกมแบบว่าเขาทำมาดีมาก ไปดูในหน้าปกเกมได้นะสวยมาก Passenger ไม่มี Wi-Fi โอ้ ไม่ได้ตั้งใจ sorry โอ้โหย ไม่ได้ตั้งใจครับทุกคน นี่ผมไม่ได้ตั้งใจนะ มือมัน ผมเบรกไม่ทัน อย่าว่ากันเลยนะทุกคนโห ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมไมค์มันต้องหล่นด้วยอะ ตั้งดีๆก่อน AI แบบว่าเขาบอกว่า AI เกมนี้ AI เกมนี้มันไม่หลบเลยอะ บีบแตรก็ไม่หลบ Bus Simulator อินโดนีเซียก็เป็นเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคนต้องตั้งค่ามาแบบนี้ด้วยอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน AI เขาบอก AI ไม่มีทางหลบ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคนต้องตั้งค่ามาแบบนี้ด้วยอะ แล้วเนี่ยแบบว่าขับช้า AI ก็แซงแต่นี่แบบว่ามันไม่หลบอะไรเลยอะ องค์ประกอบอะไรเขาดูสวยมากนะแต่พวก AI แบบนี้ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่เลย คนนี้ก็ นั่งค่าอะไรคนนี้ เปิดทำไม เปิดนี้ทำไม คือแบบว่ามัน ก็ถือว่าขับค่อนข้างยากเหมือนกันนะ ติดรถ ที่สีเขียวอะ มันติดรถสีเขียวอะทุกคน มันเลี้ยวแล้ว มันเลี้ยวได้ มันเลี้ยวได้ Turn left ได้ยินเสียง about turn left ได้ยินเสียง GPS โอ้ยผู้โดยสารบอกว่า ไม่พอใจอะไม่มี Wi-Fi ใช้อะ โอ้ย หรือผมไม่ได้เปิด Wi-Fi ให้ผู้โดยสารใช้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะไม่ได้เปิดก็ได้ โอเคเราต้อง แวะจุดพักรถก่อน ข้างหน้ามีจุดพักรถ ให้ผู้โดยสารลงไปซื้อของ ซื้อน้ำเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อน ไม่ปวดหัวหรอกเกมนี้มันไม่น่าปวดหัวเท่าเกม Bus Simulator อินโดนีเซีย นี่ มาจุดพักรถ โอ้ผมขับเร็วมากเลยอาจจะเร็วไปหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันสามารถตกแต่งรถได้หรือเปล่านะ ถ้าเป็น Bus Simulator อินโดนีเซียค่ะมันตกแต่งรถได้ มันแบบว่า มันสามารถ สร้างแบบว่า อะไรอะเป็นไฟข้างบนนะครับ ไฟแบบว่าสีส้มๆอะมันสามารถติดตั้งได้ มีเสาอากาศด้วย เกมนี้มันผมไม่รู้ว่ามันสามารถติดตั้งได้หรือเปล่านะ
Announce a 30-minute break. Please Seats at the end of your break.
กระเป๋าไม่ต้องเปิดหรอก เปิดก็ได้ เผื่อผู้โดยสารอยาก เอากระเป๋าไปเนาะ และไอ้เจ้าหน้าที่ลงมาทำไมเนี่ย ขึ้นไป ลงมาทำไม สงสัยไปซื้อของกิน สงสัยไปซื้อน้ำซื้ออาหารเนาะ ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป แล้วมันกดลงรถตรงไหนอะ อยากลงไปซื้อของบ้าง ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็มาเองตอนที่เสร็จอะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมัน มี mod หรือเปล่านะ Bus Simulator อินโดนีเซียมันลง mod ได้อะ
Dear passengers, our bus will
แป๊บเดียวเอง
trip in 5 minutes.
เรียกขึ้นแล้ว
Your seat.
แล้ว1 ชั่วโมง เฮ้ยเอา1 ชั่วโมงไม่ได้หรอ ใครจะไปเล่นเกม3 ชั่วโมงอะเฮ้ยไม่ใช่ใครจะไปเล่นเกม1 ชั่วโมงอะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องแบบว่าทำไมมันต้องลำโพงมันต้องหล่นด้วยอะ ตอนนี้ผมเป็นคนที่สงสัยมาก ว่าทำไมเอ๊ะมันต้องมีแรงโน้มถ่วงเนี่ยรู้เปล่าว่ามันทำให้คนแบบว่าไม่ ทำอะไรไม่ดีไปหมดตอนนี้ผมก็รู้แล้ว ครับปิดกระเป๋า โอเค เรียเพิ่งใส่เกียร์ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์เลย สตาร์ทก่อน สามารถปรับที่นั่งได้ด้วย ปรับมุมกล้องปรับที่นั่งได้ด้วยนี่ เหมือนมากสามารถตั้งค่าได้ครับทุกคน ผมจะไม่ตั้งค่าละกัน เที่ยวนี้อาจจะไม่ได้เปิดอาจจะไม่มีเพลงฟังเพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ โอ้ย AI แบบว่ามันไม่มีทางหลบเลยอะรถถอยออกมาก็ไม่หลบ แล้วขับโดดๆไปเลย เดี๋ยวเจอแบบขับแบบเนี้ย เดี๋ยวเจอถ่ายวิดีโอ เจอถ่ายวิดีโอ เอาไปให้ดูว่าตัวเองขับรถแย่ขนาดไหน โอเค โอ้ฝนก็ตก มันกดเปิดยากมากเลยอะ นี่ เมื่อไหร่มันจะถึงสักที แต่มันใกล้ถึงแล้วนะ มันต้องขับผ่านที่ถนนแบบว่าไป station เนาะ คือ station เขาตั้งกลางแบบว่าไม่ได้ตั้งอยู่ในเมืองไง อ๋อนี่มันปั๊ม นี่มันปั๊ม โอ้ยเห็นผิดอีกแล้ว ปั๊มทุกคนปั๊มเราไม่เติมน้ำมันเพราะน้ำมันยังเหลือ fuel ยัง ลืมประกาศเลยขอให้ทุกคนนั่งกับที่ไม่ลุกไปไหน เพราะว่าตอนนี้รถกำลังวิ่งอยู่บนทางด่วน ของจริงทางด่วนขับเป็นร้อยนะ ที่จริงเราสามารถกำหนดความเร็วไม่ให้เกินไหนได้ เพราะว่าขับ ไม่ถึงร้อยขับ เพราะว่าขับไม่ถึงร้อยขับ70 80 90ก็ถือว่าเร็วแล้วนะ ตามความคิดผมนะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่อยากขับเร็วมากอะผมยังขับไม่เก่ง เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปชนลูกศรสต็อปอันนั้นนะ โอ้โหเดี๋ยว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 เกือบลัดป่าลัดเขาแล้ว นี่ขับเร็วๆมันก็เป็นแบบนี้ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เอา ฝนหยุดตกแล้วทำไมมันเร็วจัง ตอนนี้กำลังจะเช้าครับทุกคน เอ๊ะ มันเร็วมากเลยอะ มันเช้าเร็วมาก มันยังกับ Minecraft Minecraft Hardcore รู้จักไหม โอ๊ยกระตุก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  กระตุกกระตุกกระตุก โอเคสำหรับขอร้านชมไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกับ Subscribe กดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบายครับ